ครับผมไปแมคโครมา ได้ หมูสามชั้นเฮ็ดหมูกรอบครับผมแผ่นใหญ่ๆเลยพี่น้องแต่ว่า บ่ค่อยงามครับผม อันนี้มันหนาโพดพี่น้องมันเลือกบ่ได้มันเหลืออยู่บ่กี่อันนะครับ อีกอันหนึงก็หนากว่านี้อีกนะครับ ช่วงจังหวะมันหมดพอดีพี่น้องได้มาแค่นี้เอ้า มาแค่นี้ มาจนแผ่น นี่ก็หนาโพดหนังไอ้น้ำมันครับผม เอาเฮ็ดได้เก่านะครับผมเดี๋ยวมาเฮ็ดหมูกรอบนะครับ ต้มน้ำนะครับผมต้มน้ำเดี๋ยวผมใส่ซีอิ๊วขาว ใส่ซีอิ๊วขาวหน่อยหนึงพี่น้อง เฮ็ดไปผัดกะเพรานะครับลูกหลานมักกิน นะครับ เดี๋ยวหั่นเครื่องหนึงก่อนนะครับผมผมเฮ็ดบ่เฮ็ดไอ้หมดนะครับ มันหนักโพดพี่น้อง เดี๋ยวหั่นจากเครื่องหนึงนะครับผม เฮ็ดเครื่องหนึงนะครับอีกเครื่องหนึงไว้แกง ไว้ทอดไว้แกง โอ้ยมีดพี่น้องเอ้ย มีดบ่มีคมจักเหลี่ยมมีดบ้านนี่พี่น้อง เดี๋ยวผมเฮ็ดเครื่องนี้นะครับผม ลงต้มก่อนพี่น้อง แต่ว่าทอดไปแล้วก็เหลือบ่หลายนะครับ เดี๋ยวเฮ็ดหมดดีกว่าพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวต้มนี่ก่อน เดี๋ยวมาต้มนี่ทีหลังนะครับอันนี้มันหนาโพดพี่น้องมันบ่เหมาะสำหรับเฮ็ดหมูกรอบมันหนา มันมันหลายโพดนะครับนี่ แต่ส่วนทางปีพอได้อยู่นะครับผม พิจารณานี้มันหนาโพดนะครับ เอ้าเฮ็ดหมดแล้วพี่น้อง ติดตามรับชมครับผม ครับ เมื่อกี้ฟองเขาขึ้นมาผมตักออกนะครับต้มประมาณสิบห้านาทีนะครับผม แล้วก็ตักออกมาซักหนังกัน นะครับ กะว่าหนังมันซักเข้าพี่น้อง เอาครับครบแล้วผมสิบห้านาทีนะครับ ตักขึ้นมา ซักหนัง เดี๋ยวผมจะมาซักหนังแล้วก็ล้างน้ำส้มสายชูนะครับผม เดี๋ยวชิ้นนี้ไปต้มต่อนะครับ เฮ็ดแบบบ้านๆง่ายๆนะครับผมเฮ็ดกินเองบ่ได้เฮ็ดขายนะครับ ลูกหลานมัก ผู้มีไม้ตะเกียบก็ใส่ไม้ตะเกียบสีไว้นะครับโอ้ยไม้เอ้ยยังเอิ้นไม้ไม้เสียบไอ้ลูกชิ้นนะครับผม จับจุ่มซักโลดพี่น้อง บางคนเขาก็บ่ซัก น้ำส้มสายชูราดลงไปพี่น้อง เกลือครับผม ดูผมขาวๆนะครับ อ๋อยกขึ้นก้อนพี่น้อง บาดนี้ผมสิแช่น้ำส้มสายชูไว้นะครับ เกลือนะครับผม เกลือจักหน่อยพี่น้อง ผมแช่ไว้สิบห้านาทีนะครับ อันนี้แบ่งเนื้อที่ไว้ไอ้เฮ็ดแช่ไอ้อีกตอนหนึ่งผมนะครับ เดี๋ยวผมจะนำไปอบ ลมร้อนนะครับผม สี่สิบห้านาทีแล้วค่อยมาทอดนะครับ ชิ้นต่อไปก็เฮ็ดคือกันนะครับผม นี่ครับ แช่น้ำส้มสายชูสิบห้านาทีผมนำมาอบไอ้เตาอบลมร้อนนะครับ ใส่เวลาสี่สิบห้านาทีพี่น้อง ไฟสองร้อยนะครับ นี่ครับ ไฟสองร้อยนะครับพี่น้อง อบได้ทีละตอนพี่น้อง อันนี้เอาไว้อบทีหลังนะครับ ในช่วงที่ผมรออบ เอ่อตอนหนึ่งที่สี่สิบห้านาทีผมก็นำตัวนี้มาพึ่งแดดไว้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่น้องครับผม นี่ครับผมอบครบสี่สิบห้านาทีไฟสองร้อยก็สิเป็นลักษณะนี้นะครับผม เดี๋ยว เฮาสิมา บังจังซี่นะครับ แล้วก็น้ำสิออกพี่น้องน้ำออกแล้วก็ เสียดแห้งๆนะครับ มันกระเด็นนะครับผม ผมเฮ็ดแล้วไปอันนึง นี่ครับเฮ็ดแล้วไปอันนึงพี่น้อง ผมเริ่มเปิดวิดีโอนะครับ เดี๋ยวทอดไอ้นั่นไอ้เบิ้งนะครับผม นี่ครับ อันแรกเฮ็ดไป เดี๋ยวอันนั้นยังไม่ทันทอดเดี๋ยวทอดให้เบิ้งนะครับผม นี่ฟูดีกันนะครับผมนี่ ฟูประมาณนี้ก็โอเคแล้วพี่น้อง นะครับ อันนี้ต้องผมจะทอดซ้ำอีกรอบนึงนะครับ อันนี้รแค่รอบแรกนะครับผมรอบแรกนะครับ รอบแรกก็ประมาณนี้นะครับผม นี่ครับผมน้ำมันเดือดควรออกพอประมาณนะครับควรออกประมาณนี้อย่าให้มันร้อนหลายนะครับเท่ากับตักน้ำมันร้อนราด พอควรระวังระวังมันกระเด็นนะครับ เนี่ยมันจะกระเด็นนะครับผม นี่ก็ได้พี่น้อง ผมมันฟูขึ้นมาแล้ว ตอนนี้ตะขอมันจะดีนะครับผม ว่าห้อยชิ้นใหญ่ ตอนใหญ่นะครับ เห็นไหมพี่น้อง ลาดไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวขอลาดไปเช็ดนะครับผม ถ้าผู้ใดมีเฮ็ด เอ่อเฮ็ดเป็นอาชีพนะมีตะขอนะครับผม หรือไม่ก็ตะแกรงว่างแล้วก็เอานางลงไปนะครับ อันนี้ บวยมืออาชีพนะครับโดนเฮ็ดกินทีนึงนะครับผม เป็นบ่พี่น้อง เนี่ยพี่น้อง ราดลงไปเรื่อยๆนะครับผมมันอะไรฟูเขาก็ราดไป เดี๋ยวก็แตกเดี๋ยวมันก็ ฟูขึ้นมาอ่างล่างนะครับผม เห็นบ่ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาทอดซ้ำอีกเทียนึงนะครับผม นี่ประมาณนี้นะครับผม บ่ต้องรอให้น้ำมันร้อนนะครับเอาลงไปก่อนนะครับเอาทาง เอาทางเนื้อลงนะครับพี่น้อง เพราะเนื้อมันร้อนทุกดีนะครับผม จะเปิดไฟแห้งนะครับผม แต่อยู่ เอ่อมันมีอยู่ชิ้นเดียวนะครับ มันหมดพอดีนะครับผม แมคโคร ที่แรกมันมีสองชิ้นนะพี่น้องบ่ทันเขานะครับพ่อค้าหมูกรอบไปซื้อที่กันนะครับ ทางที่เขาก็พลิกลงธรรมดานะครับผม พี่น้อง เตาแก๊สนี่ควันไม่ค่อยได้ <laughs> มันเป็นหัวแบบนี้มันไม่เป็นแก๊สขึ้นมานะครับคล้ายๆเป็นหัวย่างนะพี่น้องนะ เดี๋ยวชิ้นหนึ่ง ผมถือว่าทอดไว้นะครับเวลาผัดกะเพราผมจะเอามาทอดนะผมใช้ตู้เย็นไว้นะครับอันนี้ผมทอดให้เบิ้งให้พี่น้องเบิ้งนะครับผม ประมาณนี้ครับผมสุกแล้วครับผม นี่พี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับผม ประมาณนี้นะครับ นี่ อ่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมเดี๋ยวมื้อรุ่นผมสิผัดกะเพรามื้อนี้เอ่อพี่เมียเพิ่นเอาเนื้อมาให้เขาเขาขาแบ่งพูดเอามาให้ ผมก็เลยต้มนะครับ อันหมูกรอบนี่ผมไว้ผัดกะเพรามื้อนะครับผมเอาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็ไปสักก่อนพี่น้องสวัสดีครับ